สวัสดีครับผมเอามา สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสอน How to Bardon หรือว่า Sit Truck to Cranket Steamroller นะครับผมท่านี้จะเป็นยังไง ดูคลิปนี้ได้เลยครับผม ครับอันดับแรกนะครับ ก่อนเราจะเล่นท่านี้ได้นะครับ เราจะต้องเล่น sit truck ให้เป็นก่อน sit truck คืออะไร sit truck คือการไหลแบบนี้นะครับ จับแบบนี้นะครับ ยืน ผมเล่นขาซ้าย ขาซ้ายยืนบนเป๊กนะครับ มือขวาจับเบาะ มือซ้ายจับแฮนด์นะครับผม จับรถองศาอย่างนี้ แล้วเราก็เข็นไปนะครับ แล้วให้รถไหล แบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เวลาผมเล่นอ่ะ ผมที่ผมถนัดเลยนะ ผมจะถนัดเล่นแบบนี้ คือจะแฮนด์แบบไหนก็ได้ เอาที่เราสะดวกหรือเราถนัดที่สุดนะครับ ผมเล่นแบบนี้ เพื่อผมจะได้กลับมาเป็น cranket แบบนี้ได้นะครับ ก็คือแบบนี้แฮนด์กลับประมาณนี้ครับผมง่ายๆนะครับสำหรับท่านี้เวลาจับแฮนด์ไม่ใช่เราไปจับอย่างนี้นะครับ มันจะยากนะครับ ให้เอานิ้วโป้งมือดันอย่างนี้นะครับ ดันอย่างนี้นะครับ จับแบบลักษณะนี้จะจับง่ายกว่าเพราะนิ้วโป้งเนี้ยมันจะค้ำแฮนด์เอาไว้นะครับผมส่วนมือที่จับเบาะ มือที่จับเบาะไม่ใช่เราไปจับแบบนี้นะครับ จับจริงๆมันก็จับได้แหละ แต่จับให้ง่ายอ่ะ เล่นอย่างนี้นะครับ เอามือรองไว้ข้างล่างอย่างนี้นะครับ แล้วใช้นิ้วโป้งกด แบบนี้ จะเป็นลักษณะหิ้วรถแบบนี้นะครับ ส่วนเท้าที่ยืน เท้าที่ยืนผมจะไม่ใช้กลางเท้ายืนแบบนี้นะครับ ผมจะใช้อุ้งเท้าด้านหน้ายืนอย่างนี้นะครับผม ยืนให้มั่นนะครับ หลังจากที่เราเล่นไหลได้แล้วนะครับ แล้วก็จับแฮนด์แบบไหน จับเบาะแบบไหน แล้วก็ยืนแบบไหนนะครับ ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ เราจะมาหัดแบบเป็นชุดกันนะครับผม ก็คือหลักการของท่านี้ จังหวะที่เรากดมาอย่างนี้นะครับ ไหลมาเข้าจุดหมุน จุด turn ให้เราปล่อยรถออกไป จังหวะเข้าจุด turn หรือเข้าจุดที่แคบที่สุดของรถนะครับ ให้เราปล่อยรถออกไป ปล่อยออกไปอย่างนี้ครับ พร้อมกับเปลี่ยนมือ แล้วจับเบาะแบบนี้นะครับ ทริคง่ายๆเลยนะครับ จังหวะที่เราปล่อยรถออกไปนั้น จังหวะที่เราปล่อยรถออกไปนั้น มือนี้นะครับ มือซ้าย ให้ทำการดึงขึ้นไว้นะครับ เท้าเหยียบไว้ กดไว้นะครับ มือซ้ายดึงขึ้นไว้ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็เปลี่ยนมือมาจับงี้นะครับผมอ่าครับ ลองดูครับคลิปนี้ จุดสำคัญของมันนะครับ เราต้องเล่น fire hydrant ให้ได้ก่อนนะครับ หรือเล่น inside turn ให้ได้นะครับ ยังไงลองกันไปฝึกกันดูครับ ไม่ยากบอกเลย แล้วคลิปหน้าจะมาสอนอะไร ติดตามคลิปนี้ได้เลยครับผม ผิดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยครับผม สวัสดีครับ เอายังอ่ะ
เอาสิ
ตีมโลงวงช้างครับ
ไอ้ติดโลหัวช้างตก